สวัสดีครับผมเล็กจากไทยคาร์ Accessory นะครับวันนี้ก็อยู่กับรถยนต์ Toyota Cross นะครับเป็นตัวโฉมปัจจุบันนะครับก็วันนี้นะฮะลูกค้าก็มาเปลี่ยนวิทยุใหม่นะครับซึ่งวิทยุเดิมๆก็จะเป็นวิทยุตัวนี้นะฮะหน้าจอแตกนะครับ นี่หน้าจอแตกนะฮะแล้วก็จะเป็น บริษัท Pioneer เป็นผู้ผลิตให้นะครับ ก็เปลี่ยนจอนะครับก็มาเปลี่ยนเป็นจอ KANZEN นะครับ รูปแบบเดิมๆของรถนะครับไม่ว่าจะเป็นชุด กล้องรอบคันต่างๆนะครับสามารถใช้งานได้ตามปกตินะครับเดี๋ยวเราไปชมในส่วนของการใช้กล้องรอบคันกันนะฮะกล้องรอบคันก็เราก็สามารถที่จะกดนะครับเรียกดูจากพวงมาลัยได้นะครับ นี่นะครับ กด เรียกมุมมองนะครับ ปึ๊บด้านหน้า นะครับกลับเข้าสู่โหมดปกตินะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับ ด้านหน้านะครับ ด้านข้างสองข้าง นะครับ โอเคนะครับทีนี้ ในส่วนของที่2นะครับก็จะเป็นในส่วนของการเข้าเกียร์ R นะครับเมื่อเราเข้าเกียร์ R นะครับ ปึ๊บ เห็นไหมครับหน้าจอก็ตัด กลับเป็นโหมดกล้องมองหลังกล้องรอบคันคือนี่ก็คือกล้องรอบคันของรถนะครับก็จะมีเส้นที่เลี้ยวตามพวงมาลัยให้นะครับเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ นี่ ระบบ control พวงมาลัยต่างๆนะครับ ในส่วนของ ควบคุมมัลติมีเดียนะครับก็ เราก็สามารถจะเข้าไปดูในส่วนของวิดีโอได้นะครับนี่ก็คือวิดีโอที่เก็บอยู่ในตัวเครื่องนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับนี่ ใช้งานได้หมดนะครับ นี่ นะครับ เข้าเกียร์ R นะครับ เสียงก็จะซอฟลงนะฮะแล้วก็ตัดเป็นกล้องรอบคันให้ นะครับ นี่ ก็รูปแบบของงานติดตั้งนะฮะก็จะเป็นชุดปลั๊กนะครับไม่มีการตัดต่อสายนะครับทุกอย่างเป็น plug and play หมดเลยนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เป็นส่วนของด้านล่างนะฮะไม่ได้ส่งผลต่อจอด้านบน นะครับแล้วก็หลักๆนะครับก็เหมือนเดิมนะฮะหน้า UI ของเราก็จะเป็นรูปแบบหน้าตาแบบนี้นะครับ แอปไหนที่เราต้องการใช้งานเราก็ดึงมาไว้ข้างนอกได้นะครับ Google Map ก็ลูกค้าก็ต้องไปลงทะเบียนเอานะครับ นี่นะฮะส่วน CarPlay นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ CarPlay นะฮะ FM นะครับ Bluetooth ต่างๆนะครับ ทุกอย่างใช้งานได้ครบถ้วนนะครับ แหล่งรวมแอปอยู่ในนี้ Play Store อยากดาวน์โหลด แอปอะไรลงมาก็สามารถดาวน์โหลดใน Play Store ได้นะครับ ลงทะเบียนแล้วก็ดาวน์โหลดได้นะครับ ก็หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับ วันนี้ Toyota Cross ปีล่าสุดนะครับโฉมปัจจุบันเปลี่ยนจอ Android KANZEN นะครับนี่นะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ